ผม
นานหรือยังคะพี่นิว
ก็สักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่ง
ประมาณกี่เดือนเอ่ย
สักพักหนึ่งแล้วกันครับ
จริงๆใครเป็นคนเริ่มก่อน
ครับ เอ่อใครเป็นคนเริ่มก่อน ก็ผมไม่สำคัญนะผมว่าสำคัญตรงที่มันก็ มันก็ก็คือผลมันก็คือจบตรงตรงที่เลิกกันครับผม
อืม
สาเหตุหลักๆของนิวคืออะไรคะสำหรับตัวนิว
อืม
ก็น่าจะเป็นการ ปรับตัวมั้งที่ที่ ที่พอถึงตอนนี้แล้วมัน มันปรับตัวแล้วก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนตอนที่ เหมือนตอนที่ก่อนเขาจะไปเรียนเขากลับมาก็ คนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะเข้าใจกันไม่เหมือนเดิม
ครับ
ไม่ไม่เหมือนเดิมมันก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่เหมือนเดิม
หลายคนค่อนข้างตกใจพอสมควร เพราะว่าเหมือนของเราดูไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
ครับ
รักกันมาดีตลอด
ครับ
ภาพสวีทกันออกมาตลอด
อืม
ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ
เออแสดงว่าเรา
ครับผม
เราเราช็อก
เออ
ก็ก็ก็เช่นเดียวกันครับก็ก็ หมายถึงว่าบางทีมันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกมันก็
อืม
เราจะค่อนข้างเรื่อยๆนะอย่างที่ทุกคนรู้เลยครับ
จริงๆนิวแอบเสียดายไหมคะเพราะก่อนหน้านี้เหมือนมี
อืม
plan ว่าอาจจะมีข่าวลือจะแต่งงาน
จะแต่งงาน
ถามว่าเสียดายไหมเอ่อ ทั้งเสียดายและไม่เสียดายเอ่อเสียดายไม่เสียดายตรงที่ไม่เคยเสียดายเวลาที่ที่ที่คบกันครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากแล้วก็เป็นเป็นช่วงเวลา
อืม
part หนึ่งของชีวิตที่ที่ happy มากจริงๆที่มีความสุขที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่ที่บอกว่าเสียดายก็คือเสียดายคนที่ ที่เรารู้สึกว่าเข้ากันได้มากกว่าที่เข้ากันได้ขนาดนี้ที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันชอบเดินทางชอบเที่ยวชอบออกกำลังกายชอบกินชอบนู่นชอบนี่ที่มันที่มันเหมือนกันมากจน จน มันก็เลยรู้สึกเสียดายว่าเออจะขาด
อืม
จะขาดคนคนนี้ไปในในชีวิตนะครับ
จริงๆนิวก่อนหน้านี้ได้ลองปรับตัวกันก่อนที่จะมีแบบเลิกกันไหมแบบได้ลองปรับกัน
ก็ ก็มีมีประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง
อืม
ประมาณหนึ่ง ก็ผมก็เคารพการตัดสินใจของของของเขาด้วยครับเพราะว่าเอ่อ เป็นแฟนกันมันก็ ก็เรื่องของคนสองคนอะนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีคนหนึ่งต้องการที่จะหยุดหรือว่า
ค่ะ
เลิกมันก็มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นอ่ะมันมันฝืนไปมันก็ มันก็เหนื่อยมันก็เจ็บทั้งทั้งคู่อะครับ
จากคำสัมภาษณ์ของนิวเขาแสดงว่าเป็นทางฝ่ายหญิงเขาตัดสินใจว่าเขาขอยุติความสัมพันธ์กับเรา
ครับผม
อืม ตอนนั้นคือเราช็อกไปเลยอะคะนิว
ก็ก็อย่างที่บอกก็
อืม
ก็ถามว่าช็อกไหม ก็ก็ช็อกก็ได้ครับผม
อืม จริงๆช่วงที่ผ่านมาเราไปถามเหตุผลหรือสาเหตุเขาไหมคะว่าทำไมถึงเปลี่ยนไป
อืมผมว่าก็ด้วยหลายๆอย่างแหละสภาพแวดล้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เวลาที่เราไม่อยู่ด้วยกันมันก็ มันก็ห่างกัน
อืม
พอเจออะไรใหม่ๆมาบางทีเราก็อาจจะทำให้เราไม่เข้าใจกันเหมือนเดิม
อืม
มันก็ต้องมาการปรับตัวมีการ อะไรกันใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามัน มันมันไม่เหมือนเดิมแล้วหรือมันไม่ได้แล้วมันก็ต้องมันก็ต้องหยุดครับ
นิว hurt ไห
Hurt อยู่แล้วครับ ขึ้นชื่อว่าผมว่าขึ้นชื่อว่าเลิกกันไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะดีหรือไม่ดียังไงมันมันมันก็ hurt อยู่แล้วครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจเราดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้น
อืม ยังสามารถติดต่อกันในฐานะเพื่อน อะไรอย่างงี้ อยู่ได้ไหมคะนิว?
ไม่ได้คุยกันแล้วครับตอนนี้
เออ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันดีกว่า ก็ก็ห่างกันก่อนดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายด้วยครับ
อืม คือจิตใจเราเองก็ยังไม่พร้อมด้วยที่จะคุยกับเขาในฐานะเพื่อนใช่ไหมคะ?
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
เพราะว่ามันก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอ่ะ มันก็สนิทกันมาก
อืม
มันก็มันเลย friend zone มานานมากอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าจะกลับไปมันก็คงไม่รู้สิมันก็คงยากมั้ง
อืม
ครับผม
มันใช่ปัญหาเรื่องมือที่สาม
เข็ดความรักเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
มือที่สาม
ใช่ปัญหาเรื่องมือที่สามไหมคะ
อ๋อผมไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
แต่
อืม
ผมไม่มีครับ
ถ้าเขา
อันนี้ไม่ทราบครับ ไม่ขอตอบแทนใครแล้วกันครับ
เออ
มีเข็ดความรักเลยไหมคะ
เอ่อเข็ดไหม ตอนแรกๆเข็ดนะ มันก็คงมีความรู้สึกไม่ดีต่อต่อต่อเรื่องความรักเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าถามว่าปิดไหมก็คงไม่ปิด เพราะรู้สึกว่ามันก็คงปิดแหละตัวเองอ่ะตัวเองอ่ะปิด แต่ผมรู้สึกว่าถ้าผ่านเวลาไปแล้วมันเจอคนที่ที่เข้ามาคลิกหรือเข้ามาใช่หรือเข้ามาอะไรจริง
อืม
ๆ มันก็คงปิดไม่ได้ ถ้าเรามัวแต่ปิดกั้นตัวเองแล้วมันก็มันก็จะทำให้เรายิ่งจมทุกข์ไปเรื่อยๆครับ
อืม
ถ้ามันเจอใครหรือเจอคนที่ทำให้มีความสุขมากขึ้นจากที่เป็นอยู่วันนี้ เราก็คงพร้อมเปิดใจในในวันนั้นในตอนนั้นกับคนคนนั้นที่จะมาทำแบบนั้นได้
ค่ะ
ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติมากกว่าที่ที่เขาจะส่งมาให้เราแล้วกันครับ
อืม ช่วงนี้ก็ขอพักไปก่อนเนาะ
ก็ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
อืม โอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบ้านถ่ายภาพรวมก่อนนะคะ